ถึงบ่น่าบ่มีเงินหลายบ่มีเงินเก็บมีหยังก็ซ่างเนาะบ่น่ารู้สึกว่าบ่น่าอยากได้หยังบ่น่าได้ บ่น่าอยากได้เสื้องามๆใส่บ่น่าก็สามารถซื้อได้อยากได้เกิบงามๆบ่น่าก็สามารถซื้อได้ตอนอยู่บ้านบ่น่าบ่ได้มีโอกาสแบบนี้เนาะเฮาเฮ็ดตาม กฎและกติกา ของที่เพิ่นวางไว้เนาะตามรัฐตามพรรคตามรัฐเพิ่นวางไว้เนาะ แต่เฮาก็ขอขอบใจอีกทีหนึงเนาะสำหรับประเทศไทยที่เฮ็ดให้เฮา สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา channel ก็คือเดิมเนาะผมต้องในเรื่องที่มีสาระและก็บ่มีสาระมาเล่าสู่พี่น้องสู่กุศลและฟังเส้นเก่าเช่นเคยนะเนาะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะเนาะมื้อนี้ก็มาพร้อมกับฝนเนาะอยู่ข้างนอกที่บ่นาบ่อยบ่นาถ่ายคลิปนี่ฝนตกเนาะก็เฮ็ดให้อากาศมันเย็นขึ้นมานิดนึงเนาะหลังจากที่อากาศร้อนเนาะเนาะ โอเคเนาะมื้อนี้บ่นาสิเว้าถึงการใช้ชีวิตบ่นาในกรุงเทพเนาะหรือว่าในประเทศไทยเนาะว่าบ่นาได้หยังแหน่จากการที่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะนอกจากเงินเนาะ ว่าบ่นาได้ประสบการณ์หยังแหน่เนาะบ่นาสิมาเว้าในมุมมองของบ่นาเองเนาะแล้วก็ในส่วนตัวของบ่นาเองว่าในชีวิตบ่นาเองเนี่ยนะบ่ได้หมายถึงคนอื่นนั่นผู้นี้เนาะแต่ก็บอกอย่างหนึงเนาะว่าช่องบ่นานี่สิบ่สนับสนุนการบูลลี่การเหยียดแล้วก็การด้อยค่าคนอื่นเนาะเฮาสิมาเว้ากันด้วยเอิ้นว่าหยังวุฒิภาวะที่สูงขึ้นแล้วกันเนาะโอเคเนาะ การใช้ชีวิตของบ่นานี่อยู่กรุงเทพไทยอยู่กรุงเทพประเทศไทยเนี่ย ก็คือนานอยู่ได้พี่น้องประมาณ15ปีนะสิได้เนาะ14 15ปีเนาะ หลังจากที่บ่นามีก้าวขาเข้ามาในประเทศไทยนี่ ก็เฮ็ดให้ชีวิตบ่นาเปลี่ยนแปลงขึ้นหลายอย่างเนาะ ที่สิ่งที่บ่นาได้อย่างที่หนึ่งก็คือแบบว่า ได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเนาะ แน่นอนเนาะหลังจากที่เฮาก้าวขามาเฮ็ดงานที่กรุงเทพประเทศไทยเนาะ เฮาก็คือการเฮาแบบ แยกต่างจากพ่อแม่แล้วเนาะก็คือแบบว่าตอนอยู่บ้านเฮาอาจสิแบบ จะใช้ชีวิตไปได้เขาก็ใช้เพราะหยังพ่อแม่เฮาเป็นคนแบบว่าช่วยเหลือทุกอย่าง หมากพริกแป้งนัวเกลือบ่มีในบ้านก็พ่อแม่ให้เป็นคนหาเงินมาซื้อแม่นบ่พี่น้อง แพบซักผ้ายาสีฟัน อิหยังก็ช่างที่มันบ่มีในครอบครัวก็เป็นของพ่อแม่ครับเป็นคนหามาซื้อเนาะ แต่พอเฮามาอยู่ประเทศไทยปึ๊บ เฮาต้องใช้ชีวิตตัวเองเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ต้องหาเงินเพื่อมาซื้อมันเนาะบ่สิเป็นแม้ตั้งแต่เกลือแป้งนัวปลาแดกหมากพริกพาย ยาสีฟัน แล้วก็ อิหยังก็ช่างของกินของอยากข้าวน้ำทำปลาทุกอย่างเนาะ ทุกอย่างล้วนแต่เป็น หยาดเหือแฮงกายที่เฮาไปแลกเงินมาเพื่อเฮามาซื้อเนาะก็คือนี่คือการใช้ชีวิตของเราเองเนาะซึ่งตอนอยู่บ้านนี่ เฮาอาจสิแบบว่าบ่ได้แบบว่า แบบคิดหลายนะบ่น่าเชื่อเนาะบ่ได้คิดหลายว่าเฮ้ยมื้อนี้พริกบ่มีแป้งนัวบ่มีส่วนมากอาจสิเป็นแบบว่าพ่อแม่เฮาเป็นคนแบบนั้นแต่พอเฮามาอยู่กรุงเทพปึ๊บเนาะเฮาใช้ชีวิตเองน่ะ เฮาแบบว่าเฮาใช้ชีวิตเองปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องซื้อเองมันเฮาก็สิแบบว่ารู้จักแบบว่าเฮ้ย เฮาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะง่ายซะว่าเฮ้ยเฮาต้องเฮ็ดแบบซั่นเฮาต้องแบ่งปัน แบ่งสรรปันส่วนแบบซี้แบบซั่นเนาะมันจั่งสิได้อยู่ได้นานเนาะสิได้กินได้นานซี้นะเฮาก็ เฮ็ดให้เฮาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะก็คือได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเนาะเวลาเจ็บเวลาป่วยซี้เนาะ บ่มีไผไปซื้อยาให้เฮากินได้เด้ปกติอยู่บ้านนี่พ่อแม่แม่นบ่พี่น้องญาติพี่น้องไปซื้อว่ายาให้เฮากินแต่อยู่นี่เนาะคันเฮาพอไปได้เฮาก็ต้องไปซื้อเองเนาะ ไปโรงพยาบาลก็ต้องไปเองเนาะต้องใช้ชีวิตแบบตัวเองอะนะ แล้วก็ต่อมาเนาะเฮาก็ได้หยัง ไปซ่องก็ได้เห็นสิ่งที่เฮาบ่เคยได้เห็นเนาะ บางคนเนาะ เครื่องบินบ่ได้ขี่เฮาก็เคยได้ขี่เคยได้เห็นเนาะเคยได้เห็นเนาะพี่น้อง คือว่าหน้านี่ตึกรามบางซองตึกสูงๆนี่ว่าหน้าบ่เคยได้เห็นเพราะหยังอยู่บ้านนอกเฮาอยู่แต่ในป่า บ้านป่าอยู่ในป่าอยู่ในดงอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี้นะพอเข้ามากรุงเทพมีแต่ป่าปูนมีแต่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนาะ เฮ็ดให้เฮาเห็น หลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่เฮาบ่เคยเห็นบ่เคยได้ อิหยังเฮาก็ได้จับบ่เคยได้เห็นอิหยังก็ได้เห็น เฮ็ดให้เฮาแบบว่า ได้เห็นสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะอีกหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ต่อมาเนาะมันน่าสิมาเว้าแบบไวๆเลยเนาะ เฮาก็ได้ เฮ็ดให้เฮาได้รู้จักคนเนาะหลายขึ้นเนาะ เพอชีวิตที่ผ่านมาของบ่าวนาเนาะบ่าวนาก็ เฮ็ดงานประเทศไทยในกรุงเทพนี่ก็มาหลายปีคือบ่าวนาเว้าแหละ เจอทั้งเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่แบบ บ่โอเคก็มีคือกันเนาะแล้วก็เจอทั้งคนดี แล้วก็คนบ่ดีเจอเนาะบางครั้งก็เฮาเจอคนมีน้ำใจกับเฮาก็หลายเจอคนที่แบบว่า เฮาบ่มีเรื่องก็เฮ็ดให้เรื่องมาหาเฮาก็มีกันเนาะ ก็หลายเนาะซึ่งเราบอกไว้ก่อนทุกที่เลยเนาะมีแต่คนดีและคนบ่ดีเนาะปะปนผสมปนเปกันไปเนาะในโลกใบนี้เนาะ เฮาได้รู้จักเพื่อนฝูง บ่ว่าสิเป็นคนต่างประเทศเนาะที่ไปงานกับเฮาว่าสิเป็นคนไทยคนพม่าคนกัมพูชาคน เวียดนามคนหยังก็ช่างเนาะที่เฮาเฮ็ดงาน บางคนเฮ็ดงานร่วมกันซี้นะเฮาอาจสิรู้จักกับเขาหรือบอกกับคนประเทศเดียวกันเฮามาเฮ็ดงานเฮามาจักกันอยู่พี้โอ้ยนู่นนี่นั่นเนาะเฮ็ดให้เฮารู้จักหมู่เพื่อนรู้จักคนหลายขึ้นเพราะว่า ส่วนตัวของบ่าวนาเองนี่เป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยมีหมู่ได้อยู่บ้านได้บ่ค่อยมีหมู่เนาะส่วนมากก็มีแต่แบบว่า หมู่ที่แบบว่ารู้จักแบบธรรมดาเนาะบ่ได้เป็นแบบว่าถึงกับแบบว่า สนิทสนมกันน่ะนะพอมากรุงเทพปึ๊บ บางคนเฮาก็สนิทสนมกับเขาซี้นะเฮาก็ไว้ใจเฮาก็มีหยังเฮาเว้ากันจังซี้นะเฮ็ดให้เฮารู้จักหมู่หลายขึ้นบางคนก็ มาหนึ่งกับสองเนาะกับสามเนาะคือว่าหน้านี่มาหนึ่งนี่ต้องกับสองเลยแหละบ่าวนาคิดว่าบางคนก็ได้กับหนึ่งก็ยังกับสองก็ยัง บางคนมาผู้เดียวเนาะได้ลูกได้เมียเนาะได้เมียเสร็จได้ลูกเพิ่มเนาะ เนาะ บางคนบอกว่าโอ้ย มากรุงเทพนี่บ่ได้มีเงินมีคำนั่นแหละมีแต่มา หาเมียบางคนก็ว่าซั่นเนาะเนาะ บัดนี้เนาะเนาะก็ อย่างต่อมาก็คือเนาะก็ได้รู้จักความอดทนเนาะ รู้จักความอดทนเพราะหยังอยู่บ้าน อยากตื่นตอนใดก็ตื่น เฮ็ดงานหนักบางทีก็โอ้ยหนักหลายบ่ไปดอกเมื่อย แล้วก็ บางคนก็แม่ใช้ไปนู่นไปนี่ก็บ่ไปเนาะพี่น้องพอมาอยู่กรุงเทพปึ๊บมันบ่ได้เนาะถ้าเฮาบ่เฮ็ดงานเฮาก็บ่มีเงินกิน เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องใช้เงินเนาะ ถ้าเฮานอนอยู่ซื่อๆเฮาไปบ่ตรงต่อเวลามันก็มีปัญหากับงานเฮาเนาะเนาะคันบ่ถึงว่าคันงานทั่วไปคันว่าเฮารู้จักงานแล้ว ถ้าเป็นงานโรงงานจังซี่นะมันต้องตรงเวลาเนาะตอกบัตรเข้าตอกบัตรออกซี่เนาะเข้าบัตรตอกเข้าบัตรตอกเอ้ยยังว่าเข้าบัตรเข้าไปเฮ็ดงานก็ตอกบัตรออกมาก็ตอกบัตรเนาะเนาะ ก็เฮ็ดให้เฮามี ความอดทนบางคนเฮ็ดงานร้านอาหารสิเลิก เขาเช้าเลิกค่ำ บางคนเขาค่ำเลิกเช้าตี 1ตี 2นี่คน4 ทุ่ม 5 ทุ่มจังซี่เลิกงานเนาะเนาะก็มีความอดทนมันสิแบบว่าบ่อยากเฮ็ดแล้วมันเป็นไปบ่ได้เนาะเพราะงานก็คืองาน เนาะเนาะบางคนก็เฮ็ดงานยืนเบิดมื้อเบิดเว็นเฮ็ด บางคนก็นั่งเบิดมื้อเบิดเว็นเฮ็ดเนาะเนาะ บางคนก็ ต้นตัวแข่งแดดเบิดมื้อเบิดเว็นบางคนก็อยู่กับความร้อนตลอดเวลาเลย บางคนก็ ย่างตลอดเวลาเลยเฮ็ดงานนะเนาะต้องมีสติตลอดเวลาเลยนะมันก็มีหลากหลายนะเนาะนี่ก็คือฝึกให้เรามีความอดทนแล้วก็ตรงต่อเวลานะกับการที่เราไปเฮ็ดงานนะเนาะ ต่อมาเนาะ สิ่งที่บ่น่าได้ฮู้ก็ได้ฮู้ได้เรียนรู้สิ่ง ใหม่ๆทุกอย่างเนาะเนาะก็คือ ตอนบ่น่าอยู่บ้านนี่บอกไว้เลยเนาะบ่น่าแบบเป็นคนที่แบบว่า มักศึกษาอยู่แล้วมักศึกษาอยู่แล้วสิ่งนั้นสิ่งนี้แนวนั้นแนวนี้บ่น่ามักอยู่แล้วแต่ว่ามันบ่สะดวกสบายเนาะ แต่พอเฮามาอยู่นี่ปึ๊บเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สะดวกสบายเนาะซึ่งการเฮาเฮ็ดงานได้เนาะ คือเฮาเฮ็ดงานอิหยังเนาะแบบเวลาเขาสอนเฮามาเฮารู้เนาะเฮาสามารถเอาไปนำใช้เป็นเวลาเฮากลับบ้านเอาไปเป็นอาชีพอยู่บ้านได้เนาะเนาะเฮาสามารถเอาไปเฮ็ดเลี้ยงชีพ เลี้ยงเป็น เอาไปเป็นธุรกิจ หรือว่าเป็น อิหยังก็สร้างในครอบครัวเฮาได้เนาะเนาะนี่ก็เป็น บางสิ่งบางอย่างบางทีบางคนเอาอยู่บ้านบ่เคยเฮ็ดซ้ำขนมปังเห็นนะมาเฮ็ดปึ๊บ อ้าวเป็นแล้วเด้ขนมปัง เห็นเป็นแทบทุกอย่างเนาะ บางคนเอ้าอยู่บ้านบ่เคยเฮ็ดงานก่อสร้างพอมาเฮ็ดปึ๊บนั่นเป็นบางคนบ่เคยหยิบผ้าเอ้าหยิบเป็นบางคนอยู่บ้านเฮ็ดกินก็บ่เป็นเนาะพอมานี่ปึ๊บเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารเฮ็ดเป็นก็สามารถเอาไปต่อยอดอยู่บ้านเฮาได้นี่แหละพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่เฮาได้มันก็ได้หลายอย่างเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับคนคือกันเนาะเฮาสิมาเว้าว่าทุกคนก็บ่ได้เนาะมันขึ้นอยู่กับคนเนาะ บางคนมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่ก็มาเฮ็ดงานกรุงเทพบางคนก็ประสบผลสำเร็จบางคนก็บ่ประสบผลสำเร็จคือบ่น่าเคยเว้าหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนาะบางคนก็จนมีเรือนมีซานเนาะเนาะ บางคนก็จนแบบว่ามีรถมีลางแต่บางคนก็มาเป็น10 20ปีก็บ่ได้หยังเลยกลับไปเนาะ แต่ตัวบ่นาเองเนี่ยบ่นารู้สึกว่าบ่นาโอเคเพราะหยัง ถึงบ่นาบ่มีเงินหลายบ่มีเงินเก็บมีหยังก็ช่างเนาะบ่นารู้สึกว่าบ่นาอยากได้หยังบ่นาได้ บ่นาอยากได้เสื้องามๆใส่บ่นาก็สามารถซื้อได้อยากได้เกิบงามๆบ่นาก็สามารถซื้อได้ตอนอยู่บ้านบ่นาบ่ได้มีโอกาสแบบซี้เนาะอยากได้หยังก็รอแต่ให้เขาเอา แบบว่าบ่ได้รอดอกก็คือแบบเพื่อนบ้านเขา เด้อลูกบ่ได้ใส่เลยเด้อนี่เอามาให้เฮาคล้ายๆกับของบริจาคเฮาก็ใส่บางคนก็เอาเกิบอันนี้บ่ได้ใส่เด้อเอามาให้เฮาเฮาก็ได้ใส่เนาะเพราะเฮาบ่มีเงินเฮาจนเนาะแล้วก็บางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เฮาบ่เคยได้กิน เฮาก็ได้กินเนาะอยู่บ้านเนี่ยเฮาอาจสิได้กินแต่แบบว่าของแบบว่าอุ๊ย ตอกทอดไข่นี่แซ่บที่สุดแล้วนะพอมาอยู่กรุงเทพปุ๊บพอมีเงินมีคำแม่นบ่พี่น้อง พอมีเงินมีคำเฮาก็สามารถ ซื้อเฮาอยากกินหยังเฮาก็ได้กิน โทรศัพท์เฮาอยากใช้เฮามีเงินเฮามีเงินพอเฮาเตรียมใจสิซื้อเครื่องเป็นหมื่นเฮาก็สามารถซื้อได้เอามาใช้เนาะนี่ก็เป็นความ ที่สิ่งที่เฮาได้ ผสมกันเนาะเนาะก็คือ บางคนมีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าส่งเงินกลับบ้านให้พ่อให้แม่ใช้ นี่แหละสิ่งที่เฮาได้นะเนาะแล้วก็ สิ่งที่เว้ามาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะบ่นาก็เป็นความส่วนตัวของบ่นาเองเนาะว่าบ่นามี มาอยู่ประเทศไทยนี่ก็ หลายปีนะเนาะบ่นาก็ ขอขอบมุกขอบใจเนาะประเทศไทยที่ว่าให้เฮาพึ่งพาอาศัยถือว่าเป็นของผมใช้บอกไว้ก่อนเนาะสำหรับเพื่อนๆบางคนเนาะที่มาคอมเมนต์ในเชิงที่แบบว่า มาอยู่ประเทศไทย ใช้ฟรีทุกอย่างฟรีมันเคยมีคนมาคอมเมนต์มาหน้าเนาะบอกไปก่อนเนาะว่า คือบางที มาคลอดลูกหลาน ที่ไทยบางคนเนาะเดี๋ยวมันก็มีคนมาคอมเมนต์อยู่แล้วเนาะว่ามาคลอดลูกคลอดนางอยู่ประเทศไทยก็เฮ็ดให้รัฐบาลเนี่ยเสียภาษีเพิ่มเฮ็ดให้มากินแบบว่าอิหยัง ว่าหน้าบ่จักเนาะแบบว่ามาใช้ชีวิตมา เฮ็ดให้บางคนก็ว่ามาเฮ็ดให้แพทย์หมอประเทศไทยลำบากคนต่างด้าวมาอยู่นั่นนี่เนาะบ่น่าต้องบอกไว้ก่อนเนาะอันนี้สำหรับตัวบ่นาเองเนาะว่า ตัวบ่นาเองมาเฮ็ดงานถูกต้องตามกฎหมายเนาะทุกอย่างบ่นาเสียภาษีเบิดแหละ แล้วก็ ลูกบ่นาเนาะเรียน ตัวบ่นาก็เรียนเสียเงินเนาะเนาะบ่ได้แบบว่าเรียนฟรีเนาะบางคนก็ว่าเอ้ย ต้องมา กินข้าวฟรีที่โรงเรียนนั่นนี่เนาะลูกบ่นาเสียเงินเรียนเนาะ ต้องบอกไว้ก่อนเนาะถึงว่ามันบ่ได้แพงขนาดนั้นเนาะก็ เริ่มรวมๆเนาะก็แพงเติบสำหรับบ่นาเนาะสำหรับแรงงานคือบ่นานี่บ่นาก็สามารถบ่นาก็ส่งลูกบ่นาเรียนถึงว่าบ่แม่นค่าเทอมที่แพงก็ถือว่าบ่นาเสียเงินเรียนเนาะเนาะง่ายซะเนาะเนาะบางคนมาเว้าว่าเอ้ยนั่นฟรีนี่ฟรีก็คือกันกับการไปรักษาอีหยังคือกันเนาะเนาะอันนี้บ่นามาอธิบายให้ฟังเนาะเนาะว่า คือบ่นาไปตอนบ่นาไปตรวจเลือดจังซี่นะบ่นาบ่สบายจังซี่เนาะ ยกตัวอย่างเนาะคนไทย200นี่ คนไทย400สมมุติซะ สมมุติเนาะ คนต่างด้าวคือบ่น่าเนาะกับบวกเป็น600เนาะเนาะบวกไปอีก200เนาะอันนี้ คือบ่น่าเจอมากับตัวเองเนาะนี่เนาะบ่น่า แต่บ่น่าบ่ได้ซีเรียสเนาะก็คือเฮาเต็มใจที่ได้เสียเนาะและอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือแบบว่า ทาง เพิ่นเนาะทางเพิ่นทางผู้ใหญ่ของประเทศไทยนี่เพิ่นก็มีกฎหมายของเพิ่นอยู่แล้วนะพี่น้องแต่ว่าต่างด้าวต้องอยู่แบบใดแบบใดต้องเฮ็ดแบบใดเนาะ อันนี้คนที่ว่ามาบ่ถูกต้องกฎหมายอันนี้บ่น่ายอมรับเนาะมาผิดก็คือผิดเนาะ อันนี้มาผิดก็คือผิดก็คือ จะเว้ามากก็ถูกเนาะอันนี้บ่เที่ยงเนาะบ่น่าบ่เที่ยงเนาะ แต่สำหรับคนที่แบบว่า มาถูกต้องตามกฎหมายเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามถูกตามกฎหมายเบิดจังซี่นะ คือว่าไปเว้ามันก็คือแบบจักแนวใดเนาะคือคิดเห็นว่าถ้าประเทศเฮาไปงานอยู่ประเทศอื่นเฮาไปคลอดลูกหรือบ่เฮาไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศเขาลูกโรงเรียนอยู่พุ่นอยู่พี่อะนะ มันก็สิคือกันแหละเนาะเฮาถ้าไปบ่น่าคิดว่าถ้าเฮามาถูกต้องตามกฎหมายนี่บ่น่าคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ถูกเบิดเนาะเนาะเฮาบ่ได้ไป แย่งไปนั่นไปนี่เนาะเฮาเฮ็ดตาม กฎและกติกา ของที่เพิ่นวางไว้เนาะตามรัฐตามพรรคตามรัฐเพิ่นวางไว้เนาะ แต่เฮาก็ขอขอบใจอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับประเทศไทยที่เฮ็ดให้เฮา มี กินมีอยากบ่น้อยก็หลายบ่หลายก็น้อยเนาะก็คือบ่น่าบ่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับประเทศตัวเองเนาะประเทศเฮาก็ดีส่ำประเทศเฮาแหละประเทศเฮาได้ส่ำนั้นก็ดีโอเคเท่านั้นบ่น่าก็ภูมิใจกันเนาะว่ากับการที่บ่น่าเกิดมาเป็นคนลาวเนาะบ่น่าบ่ได้เพียงแต่ว่าการที่บ่น่าเฮ็ดงานอยู่ประเทศเฮานะบ่น่าแบบว่า โอกาสที่บ่น่าอยากมีงานอยู่ประเทศลาวนะบ่น่ามีรู้สึกว่าตัวเองนะมีเฮ็ดน้อยนะมีงานเฮ็ดน้อยเพราะว่า คือการเป็นน้ำยารับจ้างนี่สิแหละ ก็ต้องตามฤดูกาลนี่มันก็บ่ได้มีทั้งเดือนนะเพราะบ่น่ามีงานอยู่ประเทศไทยบ่น่ารู้สึกว่าบ่น่ามีงานเฮ็ดทั้งเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนาะ บ่น่าแบบมักแบบนี้นะบางคนอาจสิมักแบบนั้นนี่มาบ่ว่ากันเนาะเนาะคือถ้าว่าบ่น่าภูมิใจบ่เกิดเป็นลาวบ่น่าก็ภูมิใจนะที่เกิดเป็นในแผ่นดินลาวไงใช่เนาะ ภูมิใจที่เกิดเป็นคนในแผ่นดินลาวเนาะแล้วก็ น่าก็ขอบใจเนาะคนไทยที่ยังให้คนลาวหลายๆคนมีงานในประเทศไทยเนาะ บางคนก็ว่าเอ้ย คนลาวนี่เราคุณนะฉันนะเวลากลับไปอันนี้คือว่าเนี่ยประเด็นเนาะจะดราม่าเนาะก็คือแบบว่า ผมไม่เคยคิดแต่ฉันดอก ผมไม่เคยคิดแต่ฉันดอกคนที่คิดนั่นก็คือคนที่แบบว่าเขามีจิตใจนั่นอยู่แล้วเนาะสำหรับบ่าวหน้า แบบมีคนมาคอมเมนต์อันนี้คือไม่มีคนมาคอมเมนต์นะมาด้านอย่างว่าเนาะมีคนมาคอมเมนต์บ่น่าสิพยายามลบคอมเมนต์ตัวสีออกเนาะ น่าสิบ่ได้คอยใส่ใจดอกแต่ว่าบ่น่ามาบอกให้ฟังซื่อๆว่าอธิบายฟังว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเฮาเฮ็ดตามกติกาเนาะเฮาบ่ได้มาแบบว่า แบบเฮ็ดทุกอย่างแบบฟรีทุกอย่างนั่นนี่เนาะบ่แม่นนั่นน่ะเนาะ ตามกติกาเพิ่นเนาะเนาะเสียภาษีทุกอย่างกันแหละเฮ็ดบัตรเฮาก็ต้องเฮ็ดตามกติกาเพิ่นวางไว้เฮาบ่ได้มีแต่เฮาก็บ่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยต้องนั่นนั่นนี่ ต้องเรียกร้องซั่นจังซี่ต้องเรียกร้อง เฮาฮู้ตัวเฮาเองอยู่แล้วว่าเฮาเป็นคนต่างด้าว เนาะเฮาฮู้ตัวเฮาเองอยู่แล้วเนาะเฮาบ่ เอื้อมขนาดนั้นเนาะฉะนั้นคนที่เว้าเฮาก็ แล้วแต่เฮาก็บ่ได้ ว่าหยังเนาะแต่ว่า ก็ต้องเว้าตามความจริงเนาะว่าเป็นจังได๋แต่คนที่มาบ่ถูกก็จัดการไปก็ อยู่ก็ถูกต้องอยู่แล้วก็จัดการไปบ่หยังมันบ่ถูกต้องตามกฎหมายประเทศใดก็จัดการอยู่แล้วเนาะผมว่าแต่ประเทศไทยอยู่ไสเขาก็จัดการคนบ่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่มาถูกต้องตามกฎหมายเนาะก็ เขาก็มาตามกฎและกติกาที่เพิ่นวางออกตรงนั้นเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าว่าหัวหน้าเว้าผิดพลาดประการใดหัวหน้าแผ่มยาวแห้งเลยเนาะคลิปนี้เนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย